สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมรถหมดสัญญาเช่านะครับผม คลิปนี้แซมพามาดูรถเตรียมส่งมอบ ขึ้นเหนืออีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้คุณลูกค้าจบเงินสดเลยนะครับ จากเชียงใหม่นะครับผมติดตามแซมมานานนะครับ เห็นคันนี้แล้วจองออนไลน์มาเลยนะครับ จองกลางอากาศมาเลยนะคันนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับที่เชื่อใจแซมแล้วก็ไว้ใจแซมในการดูรถให้นะครับ รถสวยบอกว่าสวยรถเดิมก็บอกว่าเดิมรถโดนแซมบอกว่าโดนแน่นอนนะคันนี้นะครับคุณลูกค้าเตรียมมารับรถวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ จากเชียงใหม่เงินสดนะครับผมคันนี้เลยลดราคาแคมเปญพิเศษนะคันนี้ นี่นะ สวยมากแซมบอกเลยนะครับ สวยเลยนะ ดูก่อนกทนี้นะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์สองนะครับผมนี่เหมือนเดิมครับเช็คให้หมดนะครับ ความสวยงามทั้งเรื่องของไฟหน้านะครับ รวมไปถึงนะครับ ความสะอาดของห้องเครื่องนะนี่สตาร์ทให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ไปเลยนะครับดู สวยไม่สวยครับดูดูน็อตเนิร์ดนะ สวยมากนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ ฝากระโปรงน็อตไม่ขยับนะครับ โลโก้โตโยต้าชัดเจนมากนะครับ ดูห้องเครื่องสะอาดมากนะครับนี่ปั๊มลมเบรก เอ บี เอส สวยงามนะครับ ดูแก้มนะดูแก้มสวยมากนะครับ คานไม่เงานะคานไม่เงา อันนี้ไม่ใช่สนิมนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของน้ำยานะครับ เดี๋ยวแซมทำความสะอาดให้เพิ่มเติมนะ น้ำยาทำความสะอาดนะครับ ดูเนี่ยดูมาร์คเมิร์กสวยนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับนี่หม้อน้ำเดิมๆของโตโยต้านะครับ มาร์คเดิมๆนะ ดูชัดเจนมากคานไม่เงาเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามดูแผ่นเพจต่างๆ สติกเกอร์มอกนะครับ สวยเดิมสนิทนะดูฝั่งนี้เนี่ยเดิมมากนะครับ แก้มเกิมนี่แซมดูรถให้ก่อนแน่นอนนะครับ ก่อนจองไม่ต้องห่วงครับอึ๊บปิดก่อนอืมดูเนี่ยกริปกริปเลยนะครับ นี่นะสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับผมสำหรับคันนี้นะ ราคาแคมเปญพิเศษไปเลยคันนี้นะครับผมดูดูดูเลขไมล์ก่อนเนี่ยเลขไมล์คันนี้ แปดหมื่นสามพันสองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ แถมคันนี้กุญแจก็ครบครบนะครับนี่อ่ะเนี่ยหนึ่งดอก กุญแจอะไหล่หนึ่งดอก กุญแจรีโมทสองดอกเลยครบเลยนะ นี่นะ ตัว E นะครับ ถ้าเป็นตัว E เนี่ยจะได้พวงมาลัย multifunction นะครับผมนี่นะตามนี้นะ ส่วนวิทยุก็มาตรฐานครับพวกพวกตัวเชื่อมต่อบลูทูธได้ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ยู เอส บี ก็ตามนี้นะครับผมเนี่ยเตรียมส่งมอบแล้วยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับอ่ะนี่นี่ข้างหลังนะครับ ที่แซมยกก็คือจะให้ดูว่าแซมเช็คในเรื่องของนี่ครบนะ แม่แรงอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ recheck ให้ทุกคันแน่นอนไม่ต้องกังวลนะครับเนี่ย mark เมิร์กเนี่ยแซมดูให้หมดเนี่ยเห็นไหมชัดมากเนี่ย mark จากโรงงานกระบะท้ายเดิมสนิทดูโอ้สวยมากอันนี้ปิ๊งเลยนะเนี่ยครับตัว E นะครับนี่นะตัว E นะดูเนี่ยโอ้โหไม่หนิมเลย สวยมากนะครับ นี่นะครับ สวยมากอืมนะดูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมชัดเจนนะรอยอาร์คจากโรงงานเนี่ยเวลาเราเช็คที่กระบะท้ายเนี่ยต้องอยู่นะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุมาพวกนี้หายไปละนะครับผมนี่นี่ดูนะครับ พวกสำเนาเล่มก็ดีหรือว่าในส่วนของตัวคู่มือการใช้งานก็ดีเนี่ยแซมเช็คให้หมดนะครับผมรวมไปถึงที่สำคัญสุดเลยคือภาษีนะครับผมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วงครับแซมเช็คให้ทุกคันแน่นอนสบายใจได้นะขับขี่ไม่ต้องระวังตำรวจตำรวจแน่นอนนะปลอดภัยแน่นอนนะครับผมนี่นะเตรียมล้อหมุนวันพรุ่งนี้นะครับแซมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มั่นใจและเชื่อใจแซมมาโดยตลอดนะครับผมคันนี้จองออนไลน์กลางอากาศเงินสดที่จังหวัดเชียงใหม่เลยนะครับผมขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผมไปแล้วสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ